คลิปนี้จะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่ติดกับหมู่บ้านติดกับชุมชนนะครับมีเสาไฟฟ้ามีประปานะครับผ่านบริเวณ ทางเข้าของแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้จะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่ติดกับหมู่บ้านติดกับชุมชนนะครับมีเสาไฟฟ้ามีประปานะครับผ่านบริเวณ ทางเข้าของแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโนนหญ้าคา ตำบลขามสะแกแสงอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่บริเวณ ด้านท้ายของหมู่บ้านนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็นถนนสาธารณะนะครับ ยาวนะครับของเราจะมีหน้ากว้างนะครับติดถนนสาธารณะถึง 205 เมตรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชี้แนวเขตของที่ดินของเรานะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 188 เมตรนะครับ ถนนทางเข้านะครับจะเป็น ถนน ลูกรังนะครับแบบนี้เลยนะครับมีเสาไฟฟ้านะครับด้านในก็จะมีบ้านสวนของ ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้าน อยู่ถัดจากถนนคอนกรีตนะครับด้านหน้า มาประมาณสัก 50 เมตรแค่นั้นเองนะครับจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับขนาด กว้าง 5 เมตรนะครับ แปลงนี้นะครับมีการรังวัด ตรวจสอบแนวเขตที่ดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะจะเป็นทางสาธารณะนะครับจุดเริ่มต้นของเราจะอยู่บริเวณ เสาคอนกรีตด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชม เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีโฉนดทั้งหมด2ใบที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกัน เนื้อที่รวมอยู่ที่6ไร่2งาน56ตารางวา หลักเขตของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับ มีเสาคอนกรีตใหญ่ๆนะครับเป็นเสาหน้าสี่ ปักไว้นะครับยาวตรงไป จนถึงบริเวณ สระน้ำด้านในนะครับ สระน้ำเป็นของ แปลงข้างเคียงนะครับ ของเราจะไปถึงแค่บริเวณขอบสระนะครับระยะประมาณ41 เมตรนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับเป็นถนนสาธารณะเป็นถนนดิน กว้าง5 เมตรนะครับยาวลงไป เป็นหน้าแปลงของเรานะครับ หน้ากว้างถึง205 เมตร เป็นถนนดินลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านในก็จะมี บ้านสวนมีโคกหนองนานะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น โคกหนองนานะครับของชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้าน มาขุดสระเลี้ยงปลานะครับปลูกผลไม้ปลูกผักสวนครัวนะครับ อยู่ ติดกับแปลงที่ดินของเราเลยนะครับอยู่ใกล้ๆเลย ที่ดินของเราจะเป็นที่นานะครับ เป็นนาน้ำฝนนะฮะพื้นที่บริเวณนี้ ไม่มีคลองน้ำ สาธารณะนะครับไม่มีคลองนะครับ เป็นนาน้ำฝนนะครับทำได้ปีละ1 ครั้ง เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับหมู่บ้านติดกับชุมชนนะครับ มีถนนสาธารณะนะครับท่านผู้ชมจะเห็น เสาแดงๆนะครับเป็นเสาแดง ที่ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับฝั่งตรงกันข้าม ได้แบ่ง ถนนสาธารณะนะครับยาวนะครับยาวติดแนวเขตของเราเลยนะครับของเราไม่ได้แบ่งนะฮะ เป็น แปลงฝั่งตรงกันข้ามนะครับแบ่งทางสาธารณะไว้นะครับเราก็ได้ประโยชน์จากการแบ่งถนนสาธารณะนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับ แนวเขตที่ดินของเรานะครับ เป็นทางที่เพิ่งแบ่งใหม่ๆนะครับก็ รอการพัฒนาเป็นถนน ลูกรังและถนนหินคลุก หรือถนนคอนกรีตนะครับตามลำดับนะครับตามงบประมาณของทาง อบต.ขามสะแกแสงนะครับ ข้อดีของที่ดินแปลงนี้นะครับ ดินดีนะครับนี่นะหลักเขตจะมีแบบนี้นะครับ เป็นระยะระยะให้ดูนะครับมีเสาคอนกรีต หน้าสี่นะครับปักไว้แบบนี้นะครับ ข้อดีของแปลงนี้ก็คือน้ำไฟนะครับดึงมาได้เลย มีเพื่อนบ้านนะครับ ดินดีนะครับเป็น ดินเหนียวสีดำนะครับ ดินดีมากๆเลยนะครับของเรายาวตามทางเลยนะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ย เป็นเขตที่ดินของเราทั้งหมดเลยนะครับยาวตามทาง205 เมตรเลยนะครับหน้ากว้าง แปลงนี้สามารถนำมาจัดล็อกแบ่งขายได้นะครับ เนื้อที่6ไร่2งาน56ตารางวา มีโฉนด2ใบนะครับ ขายรวม2โฉนดนะครับขายในราคาไร่ละ 180,000 บาท ใครที่สนใจอยากจะ มาจับจองนะครับหรือมาทำบ้านสวนก็สามารถทำได้ บริเวณนี้ก็จะมี หลายเจ้าของนะครับบางเจ้าก็จะมา ล้อมรั้วขุดสระ บางเจ้าก็เตรียมที่จะมาขุดลอกโคกหนองนาทำคลองไส้ไก่ ขุดสระเลี้ยงปลานะครับก็ทยอยมาทำไว้นะครับฝั่งตรงกันข้ามของเรา นี่ฮะของเราจะเป็นที่นาแบบนี้เลยนะครับ เป็น ข้าวหอมมะลินะครับข้าวขาวดอกมะลิ105เป็นข้าวนาปีนะครับ ของเราจะยาวตามทางไปนู่นเลยนะครับฝั่งซ้ายมือที่เป็น นาข้าวทั้งหมดเลย ข้อดีของแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้กับตัวอำเภอขามสะแกแสง ใกล้กับตลาด เซเว่นนะครับห่างจากนี้ไปก็ประมาณแค่5 กิโลเมตร สำหรับโรงพยาบาลขามสะแกแสงนะครับโรงพยาบาลประจำอำเภอ โรงเรียนขามสะแกแสง อยู่ห่างจากนี้ไปแค่4 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับจะถึง โรงพยาบาลและก็โรงเรียนขามสะแกแสงก่อนนะครับ ก่อนเข้าตัวอำเภอ ตัวอำเภอตัวตลาด อยู่ห่างจากนี้ไปแค่5 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับประมาณ46 กิโลเมตรแค่นั้นเองถนน ลาดยางนะครับทางหลวงชนบทหมายเลข2150นะครับเชื่อมระหว่างโนนไทยมายังขามสะแกแสงนะครับ ของเราอยู่ห่างจากถนนลาดยางเส้นนี้มาแค่400 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะ อาจจะไปเชื่อมต่อยังบริเวณฝั่งตรงกันข้ามกับโรงเรียน ยะคาโนนแจงนะครับ สามารถทะลุไปได้นะครับเป็นถนนลูกรังแล้วก็เป็นถนนหินคลุกด้วยนะครับ ของเรายังเป็นถนนดินอยู่นะครับเนื่องจากเป็นถนนที่เพิ่งแบ่งเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับแบ่งใหม่ๆเลยนะฮะ นี่นะฮะข้าวงามมากๆเลย สังเกตความเขียวขจีนะครับของ ข้าวหอมมะลินะครับตอนนี้กำลังที่จะ เตรียมเก็บเกี่ยว มาประมาณไม่เกิน กลางเดือนหน้านะครับ ก็จะมีการเกี่ยวข้าว หอมมะลิตรงนี้ด้วยนะครับ ลักษณะของดินนะครับเก็บน้ำได้ดีขุดสระได้ทำคลองไส้ไก่ได้ทั้งหมดเลยนะฮะ ใครที่ ต้องการมา จัดล็อกแบ่งขายนะครับทำได้เลยนะฮะ ราคาสามารถไปต่อได้ด้วยนะครับราคาถือว่ายังไม่แพงนะฮะ ที่สำคัญแปลงนี้หน้ากว้างถึง205 เมตร ลักษณะของดินก็จะเป็นดินเหนียวสีดำนะครับ จุดสิ้นสุดของเรานะครับก็จะมาสิ้นสุดอย่างบริเวณนี้นะครับ นี่เลยนะฮะมีแนวคันนาแล้วก็มีเสาคอนกรีต แบบเดียวกันนะครับแนวเขตที่ดิน ถือว่าชัดเจนเลยนะครับเสาหน้าสี่นะครับเสาปูนขนาดใหญ่ ปักไว้เป็นระยะระยะนะครับ ทุกจุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเขตพื้นที่บ้านโนนยะคานะครับตำบลขามสะแกแสงอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตัว อำเภอขามสะแกแสงก็จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนไทยมาประมาณ 25 กิโลเมตรนะครับ เชื่อมต่อไปยังอำเภอคงไปยังถนนมิตรภาพได้นะครับ สำหรับถนน 2150 นะครับเส้นโนนไทยขามสะแกแสง ของเราเข้ามาอีกประมาณแค่ 400 เมตรแค่นั้นเองนะครับจากถนนลาดยาง เข้ามาบริเวณซุ้มประตูบ้านโนนยะคานะครับเข้ามาแค่ 400 เมตรนะครับ ก็จะมาถึงแปลงที่ดินของเรา ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับดินดีเหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนทำโคกหนองนาได้นะครับด้านนี้ก็มีการ ถมดินนะครับถมดินไว้เตรียมที่จะ ทำเป็นบ้านสวนนะครับด้านในมีอีกหลายแปลงนะครับหลายแปลงหลายเจ้านะครับด้านในโน้นก็จะมี บ้านสวนนะครับมีสระน้ำที่ขุดไว้นะครับเตรียมปลูกต้นไม้ ใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะดูรายละเอียดนะครับด้าน ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงนะครับก็จะเห็นรูปแปลงที่ดิน ชัดเจนนะครับที่สำคัญแปลงนี้ทำการรังวัด ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีโฉนด2ใบนะครับเจ้าของเดียวกันนะครับ ที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกันเนื้อที่รวม6ไร่2งาน56ตารางวานะครับขายยกแปลงนะครับไร่ละ 180,000 บาทนะครับเอา 6.5 คือ6ไร่2งานนะครับเอา 6.5 คูณด้วย 180,000 บาทนะครับจะเป็นราคาขายยกแปลงนะครับ ใครที่สนใจจริงๆนะครับอยากจะได้ไว้ก็ต่อรองราคาได้นะครับแปลงนี้เดี๋ยวให้คุยกับ เจ้าของที่ดินได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ